เดี๋ยวเราตรวจเลขที่แบบว่าเราเอาไว้นั่นมาก่อน เป็น provice ยี่สิบห้า เหมือนเราถูกนิดนึงอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง อืม จะถูกกี่บาทอ่ะ เหมือนถูกหวย ถูกกี่บาทเนี่ย Powerball นะคะ แล้วก็งวดของวันที่เท่าไหร่อ่ะ อืม ยี่สิบเจ็ดใช่ไหม เดี๋ยวนะ <laughs> เป็นยี่สิบเก้า get the number เดี๋ยวถูกไหมวะ ยี่สิบเจ็ด อ่ะ วันที่ยี่สิบเจ็ด